การที่อเมริกามายืนข้างหน้ารบกับอิหร่านโดยตรงอิหร่านก็ต้องตอบโต้ พอตอบโต้แล้วมันจะบานปลายครับ เมื่อไหร่ก็ตามเครื่องบินสหรัฐอเมริกาบุกเข้ามาในแดนอิหร่าน ยิงอิหร่านโดยตรง อันเนี้ยที่อิหร่านเขาพูดว่าจะโจมตี อย่างเช่นฐานทัพอเมริกาในอิรัก แล้วมันก็จะเข้าไปเป็น scenario อย่างที่ผมบอก เดี๋ยวรัสเซีย จีน ปากีสถาน เกาหลีเหนือก็จะมาละเพราะมันชัดเจนอยู่แล้วอิสราเอลรบกับอิหร่านตัวตัวเอาชนะไม่ได้หรอก จะรบให้ชนะมันต้องดึงอเมริกาเข้ามา เนตันยาฮูจะบ้าขนาดไหนแกก็ยังมีสติสัมปชัญญะนะ แกเล่นเกมเนี้ยผมเดาเอาว่าเป็นเกมที่แกจะดึงอเมริกาเข้ามารบกับอิหร่านนั่นเอง บีบบังคับอเมริกาให้เข้ามารบกับอิหร่าน แต่ทรัมป์แกแบไพ่แล้วนี่ว่าแหมถ้าเกิดอิสราเอลไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวสะกิดพี่เลี้ยงเดี๋ยวพี่เลี้ยง